สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ PlantWithMe นะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าเราจะปลูกผักเคลหรือเจ้าคะน้าใบหยิกนะครับ ปลูกยังไงให้สวยแล้วก็ปราศจากเพลี้ยแล้วก็หนอนนะครับ แล้วก็แมลงศัตรูพืชอื่นๆนะครับ สำหรับคนที่เป็นสายสุขภาพนะครับ ก็จะรู้กันเป็นอย่างดีนะครับว่าผักเคลนะครับหรือคะน้าใบหยิกเนี่ยเป็นราชินีของผักใบเขียวนะครับ และก็ได้ชื่อว่าเป็น superfood นะครับ เพราะมีวิตามิน มีแคลเซียม มีแร่ธาตุต่างๆเนี่ยในปริมาณที่สูงมากนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถที่จะป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นผักที่ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับ แต่การปลูกผักเคลสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ สิ่งที่เราจะเจอเมื่อเราปลูกผักเคลนะครับ อันแรกเลยเนี่ยอันนี้นะครับ ผมอยากจะมาแชร์จากประสบการณ์ของผมนะครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่าผมเจอเพลี้ยนะครับ เยอะมากนะครับ เป็นเพลี้ยอ่อนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ จะชอบอยู่ใต้ใบแบบนี้นะครับ ไอ้เจ้าเพลี้ยตัวนี้นะครับ จะทำให้ต้นโทรมแล้วก็เขาจะกัดดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบนะครับ จากใบของผักเคลนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยค่อยๆเหลืองแล้วก็โทรมนะครับ หรือบางทีอาจจะตายไปเลยนะครับแต่เรามีวิธีจัดการเจ้าเพลี้ยนะครับ โดยใช้สิ่งที่เรามีกันทุกบ้านนะครับ นั่นก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ ผมใช้น้ำยาล้างจานนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปในน้ำเปล่านะครับ 2 ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันพืชนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมกันเข้าไปนะครับ ตัวน้ำยาล้างจานนะครับ จะทำหน้าที่เป็น emulsifier นะครับ หรือทำให้ไขมันหรือว่าน้ำมันพืชนะครับ แตกตัวผสมกันกับตัวน้ำเปล่าได้นะครับ และก็ไฮไลท์นะครับก็คือน้ำมันพืชนะครับ จะทำหน้าที่ในการปิดกั้นการหายใจ ของเจ้าเพลี้ยนะครับทำให้เพลี้ยเนี่ยตายภายใน 15-20 นาทีนะครับ พอเราผสมจนเข้ากันดีนะครับ เราก็เอาไปฉีดพ่นที่ ใบนะครับที่มีเจ้าเพลี้ยเกาะอยู่นะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะครับ ตรงส่วนที่แต่ว่าถ้าเกิดว่า ตรงไหนที่มันไม่มีเพลี้ยอยู่เราไม่ต้องฉีดนะครับ เสร็จแล้วให้เราจับเวลานะครับประมาณ 15-20 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยให้เราใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดล้าง ทำความสะอาดใบของเราให้ไขมันออกให้หมดนะครับ แค่นี้เองนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับมีประสิทธิภาพที่สูงมาก โดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่รุนแรงในการกำจัดเพลี้ยนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมใช้วิธีการนี้นะครับ คือได้ผลแทบจะ 100% เลยนะครับ เพลี้ยจะหายเกลี้ยงไปเลยนะครับ และก็ต้นไม้ต้นเคลของเรานะครับ จะกลับมาสวยงามนะครับ เป็นปกติเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกผักแล้วเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยนะครับ สามารถที่จะ เอาวิธีการนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมใช้น้ำเปล่านะครับ ในการล้างทำความสะอาดใบด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวน้ำมันนะครับอาจจะไปปิดปากใบได้นะครับทำให้พืชมีปัญหาได้นะครับสำหรับเทคนิคอันถัดมานะครับก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่อัดเม็ดนะครับ ใส่ทุก 15 วันนะครับ ปริมาณในการใส่นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระถางนะครับ อย่างสมมุตินะครับ ถ้ากระถางขนาด 15 นิ้วหรือเข่งเบอร์ 6 นะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ถ้ากระถางนะครับมีขนาดเล็กลงมานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตามสัดส่วนได้นะครับ กะประมาณเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมพรวนดินนะครับ พรวนตรง หน้าดินนะครับ ทุกกระถางเลยนะครับ เพื่อให้เติมอากาศเข้าไป แล้วก็ทำให้ปุ๋ยเนี่ยเขา สามารถที่จะละลายแล้วก็ซึม แล้วก็รากของต้นเคลนะครับ สามารถที่จะดูดเอาสารอาหารไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งการดูแลต้นเคลนะครับ ผมก็ มีหลักๆแค่2อย่างนะครับ อย่างที่แนะนำเพื่อนๆไปนะครับ นั่นก็คือวิธีการกำจัดเพลี้ย แล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นเคลนะครับ จะชอบวัสดุปลูกที่โปร่งนะครับ ถ้าเราซื้อดินถุงมานะครับ แล้วดินถุงอาจจะมีเนื้อดินค่อนข้างเยอะนะครับ ให้เราใส่แกลบหมักนะครับ1ต่อ1เลยนะครับ หรืออาจจะใช้มะพร้าวสับนะครับ เป็นมะพร้าวสับขนาดเล็ก หรือจะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมเข้าไปนะครับ ในอัตราส่วน1ต่อ1นะครับ จะทำให้เนื้อดินเนี่ยนะครับ ร่วนซุยนะครับ แล้วก็เจ้าเคลเขาก็จะชอบนะครับ พอเราพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็รดน้ำนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยเขาละลายนะครับ แล้วก็พืชสามารถที่จะเอาสารอาหารไปใช้ได้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ผักเคลที่สวยงามนะครับ แล้วเพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้นะครับ ไปใช้ดูนะครับ แล้วได้ผลยังไงนะครับ ก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สวัสดีครับ